สวัสดีครับผมผมฤทธิ์มิตซูนะครับวันนี้ผมอยู่ที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทเหมือนเดิมครับผมวันนี้เรามีรถมานำเสนออีกรุ่นหนึ่งนะครับนั่นก็คือรถทำมาหากินขาลุยขาเข้าสวนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหรือชอบแต่งต่างๆนะครับนั่นก็คือรถตัวหัวเดียวครับที่สำคัญตัวนี้เป็นหัวเดียว โฟร์ wheel ด้วยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อและเกียร์ออโต้ด้วยนะครับต่อไปนี้เกียร์ออโต้ก็ขับง่ายแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาทเองนะครับผม เจ็ดแสน ต้นๆเองนะครับก็จะได้รถแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเรามีชุดแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะครับ ตัวนี้ด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ เราติดตัว อักษรมิตซูบิชิมาให้ด้วยนะครับผมแล้วเราไปดูด้านข้างนะครับว่าเราแต่งอะไรให้คุณลูกค้าบ้าง นะครับในส่วนของด้านข้างนะครับก็คือตัวซุ้มล้อนะครับอันนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับรวมทั้งตัวล้อแม็กครับเลือกลายได้อันนี้สวยงามทีเดียวนะครับขาลุยขาออฟโรดต่างๆชอบแน่นอนครับผม ที่สำคัญนะครับตัวนี้แคมเปญนี้เรามาพร้อมกับตัวบันไดข้างเหล็กนะครับตัวนี้จัดให้เลยนะครับแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้เป็นเหล็กแข็งแรงนะครับผมรวมทั้ง roll bar ด้วยนะครับตัวนี้ก็จัดให้เพื่อความสวยงามหรือคุณลูกค้าอยากจะไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ตามแต่งานที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับตัวนี้ตัวเหล็กกันกระจกกันกระแทกตรงนี้สามารถถอดได้นะครับตรงนี้นะครับสามารถถอดได้เผื่อลูกค้าจะไปติดตู้คอกไปติดตู้เย็นตู้อะไรสามารถถอดออกได้เลยนะครับมีน็อตให้นะครับไม่ต้องเจียหินออกนะครับอันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับตัวนี้เราก็มาพร้อมกับตัวกันชนนะครับสวยงามทีเดียวนะครับมาพร้อมกับตัวหูแดงไว้ลากจูงด้วยนะครับตัวนี้ก็สวยงามทีเดียวนะครับผมแคมเปญตัวนี้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ลูกค้าดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทลูกค้าได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับชุดแต่งที่เอ่ยมาทั้งหมดนี้คือแถมให้ฟรีในแพ็กเกจในแคมเปญเลยนะครับผมลูกค้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมอยากทดลองขับอยากทราบโปรโมชั่นอะไรต่างๆโทรเข้ามาสอบถามผมได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า เก้า ผมฤทธิ์มิตซูนะครับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ